ครับอันนี้ก็เป็นตู้ mid low นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไป2ใบ อีก2ใบนี้ยังหุ้มหนังไม่เสร็จนะครับ วันนี้ก็เร่งเต็มที่นะครับ แต่ว่ามันไม่ทันนะ แล้วก็เพราะว่ามันต้องเก็บงานสีด้วยนะครับ งานสีข้างใน pot จะเปิดแฟลชให้ดู คือข้างใน pot เนี่ยเราจะทาสีหมดเลยนะครับ เพราะว่าเอาไว้มันสะท้อนแสงไฟ เวลาเปิดไฟมามันจะสะท้อนถึงข้างในนะครับ มองเห็นหมด เป็นสีขาวหมด ส่วนรอบดอกลำโพงนะครับ ก็จะเป็นไฟ7สีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้รอบดอกลำโพงเรายังไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าทำไฟไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ดอก ก็ เก็บงานเรียบร้อยครับ ถึงจะมาใส่ ดอกลำโพงแล้วก็ รอบดอกก็จะมีไฟ7สีเหมือนกัน มันสามารถเลือกสีได้นะ จบทีเดียวนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นไฟมะรุมหลายเที่ยว ถ้าไฟมะรุมนะครับ อยากได้สีเขียวก็ต้องรื้อเปลี่ยนเขียว อยากได้สีน้ำเงินก็รื้อน้ำเงินนะครับ ไอบูก็ต้องรื้อไอบู แต่อันนี้มันทำเป็นแยกนะครับ กล่องหนึ่งก็จะคุมรอบนะครับ รอบหน้าตู้แบบนี้ ทั้ง4ใบนะครับ ใช้1กล่อง แล้วก็8ดอกก็ใช้อีก1กล่อง ถ้าเราอยากได้หน้าตู้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็กดรีโมท หน้าตู้เราก็จะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนดอกนะครับ แล้วก็จะมีกล่องหนึ่งไว้แยก เราอยากได้สีไหนแล้วก็กดเอานะครับ เดี๋ยวรอให้เสร็จงานแล้วจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่า ใช้2กล่องนะครับ มันมีประโยชน์กว่าที่เราจะไปใช้ไฟมารุมนะครับ ไฟมารุมนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีนะครับ เราต้องไปซื้อไฟมาเปลี่ยนใหม่ แต่ถ้าเป็นไฟ RGB มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเงี้ย ผมอยากได้ให้เป็นขอบตู้นะครับ อย่างสมมุติว่าอยากได้เป็นขอบตู้สีชมพูก็กดไปเลย นะก็เป็นชมพู ถ้าอยากได้ดอกเป็นสีไอบูแล้วกด อีกรีโมทหนึ่งให้เป็นไอบูนะครับ เราก็จะแยก2กล่องกัน นะครับ อยากได้สีเขียวก็กดเขียวนะครับ คือมันสามารถที่จะเลือกได้นะครับ อันนี้ อยากได้ให้มันแบบเป็น มันก็ว่า auto นะครับ slow ช้าๆแล้วก็กดไปนะ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ขอบตู้ ส่วนดอกเราอยากจะแช่แล้วก็กดแช่นะครับ เราอยากให้ดอกเต้นนะครับ แล้วก็กดดอกให้ดอกเปลี่ยนสีเต้น เปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ แล้วอยากเอาขอบตู้แช่แล้วก็กดขอบตู้เป็นไฟนิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ถ้ารวมไฟนะครับ รวมไฟที่เราทำเป็นชุดไฟให้นะครับ แล้วก็หุ้มหนังทาสีนะครับ พร้อม ชุดปลั๊กชุดอะไรก็ตกใบหนึ่งก็อยู่ประมาณ 3,000 บาทนะครับ อันนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ บางท่านอาจจะเห็นหน้าตู้แบบนี้นะครับ อาจจะบอกว่ามันเป็นตู้ mid low นะครับ แต่จริงๆตัวนี้มันไม่ใช่ mid low นะครับ ตัวนี้มันเป็น mid low ลง mid bass นะครับ เป็นสไตล์ตู้โบราณนะครับ ถ้าใครเคยเกิดทันยุคหนังกลางแปลงนะครับ ตู้ใบนี้จะเป็นสไตล์นั้น ก็มาดูด้านในนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็น2ดอกตู้เดียวนะครับ เพราะว่าเราจะทำไปวางท้ายกระบะนะครับ ท้ายกระบะก็คือวาง2ตู้แบบนี้ วาง4ใบนะครับเนี่ยเอามาชิดกันมันก็จะวางท้ายกระบะได้เลยนะครับ พอดี เพราะว่าเราวัดมาแล้ว นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับบางคนถามนะสงสัยทำไมไม่กั้นห้องไปนะครับกั้นห้องไปให้สุด ถ้าเรากั้นห้องไปสุดนะครับ ปริมาตรตู้มันไม่ได้นะครับ มันจะไม่ลงเบสให้ มันจะเป็นแค่ mid low แต่ใบนี้ผมต้องการให้เป็น mid bass นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ดักบางคนก็ถามว่าดักเพื่ออะไร นะครับ ถ้าเป็นคนยุคเก่านะยุค 90 จะเข้าใจนะครับว่า เราดักเพื่อให้เสียงเบสมันนุ่มนะครับ เวลาเราเล่นเพลงกระแทกนะครับ มันจะปะทะก่อนนะครับ เพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เสียงมันหวนกว่านะครับ ก็จะมีดัก กลางนะครับ มาชน ลิ้นบนลิ้นล่างนะครับ ถึงไปด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้ไม่ใช่ว่าดามให้มันแข็งนะครับ อันนี้คือการกระจายทิศทางเสียงนะครับ ให้เสียงมันแบบปะทะสองฝั่งนะมันก็จะกระจายแล้วก็จะวิ่งลงมาข้างล่าง เนี่ย พอลงมาข้างล่างเราก็จะมี port ตรงนี้แบ่งอีกนะครับเสียงออกมา ก็เป็นสไตล์ตู้โบราณนะครับ ตู้หนังกลางแปลงสมัยก่อนนะครับ แล้วก็เอามาเน้นทำเป็น mid low เรื่องเสียงนี้ ผ่านแล้วนะครับ เพราะว่าไป test มาแล้ว เอางานดิบไป test มาแล้วผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืองานตกแต่งสวยงามนะครับ ก็ขอจบรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ยาวแล้ว เดี๋ยวเสร็จงานถึงมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ